อุ้ยโดน โดนครับท่านผู้ชม นี่ครับผม เป็นปลาช่อนตัวแรกนะครับ ก็วันนี้เรามาเล่น หัวจิ๊กหัวเล็กๆนะครับ สองจุดห้า กรัมนะครับด้วย เหยื่อชงนะครับผมหางแหลมนะครับผมก็ จะมาลองตีขอบขอบสระนะครับผม ขอบสระนะครับ นี่ครับ เล่นสนุกครับเล่นแบบเดิมมันก็น่าเบื่อแล้วนะครับ หาอะไรใหม่ๆเล่นบ้างนะครับนี่ฮะ ก็ สวยงามมากอือหือ นี่ครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมใช้ชุดเอ่อ <coughs> ยู แอล นะครับผม คันเวท สองขีดห้า ครับเรียบร้อยครับผมกับช่อน ตัวแรกครับผมโอเคสุดยอด yeah. นี่ครับ หัวจิ๊กเฮดบัตนะครับผม ของมัสตาร์ดนะครับ สุดยอด ตัวนี้ก็ปล่อยไปครับผมนี่ครับสุดยอดบ๊ายบาย เดี๋ยวมาดูต่อครับ อุ้ยโดน โอ้ นี่ครับผม ช่อนเล็กตัวที่สองครับผม โอ้นี่ฮะ ตัวที่สองครับผมช่อน UL ครับผม Ultralight Fishing ครับผมสุดยอดว้าว หัวจิ๊ก สองจุดห้า กรัมครับผมเนี่ยครับลองไปเล่นดูนะครับผม ก็ ถ้าหากว่า เบื่อ แนวอื่นแล้วนะครับลองมาเล่นแบบนี้ดูนะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยฮะ สุดยอดนี่ครับผมไซส์สวย ไซส์เล็กนะครับผมหยอดหยอดริมริม ริมขอบสระนะครับผม ก็โอเคครับผม สุดยอด ปล่อย เรียบร้อย <coughs> ก็เป็นหนอนยางชงครับผมก็ทรงหางหางแหลมแบบนี้นะครับ อืมแบบนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อ ไม่ต้องส่ง จึ๊ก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  ยกยกขึ้น ยกขึ้นหมุนยกขึ้นหมุน เดี๋ยวก็ปึ๊กเองแหละครับผม <laughs> ไม่ต้องส่ง นี่ครับแบบนี้ครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สำหรับเล่น ช่อนเล็กนะครับ กลัวเหมือนกันจะโดนตัวใหญ่ โอ้โห กับคัน สองขีดห้า นี่ผมว่ามันแน่ โอ้โดนครับท่านผู้ชม ช่อนใหญ่ก็โดนนะครับอือหือนี่ครับผม สุดยอด ว้าวคันเล็ก หิ้วมาขึ้นแบบนี้ครับนี่ครับ สุดยอด นี่ครับ อันต้าไลท์ ปลาช่อนครับ <laughs> โอเคครับไซส์สวยก็โดนนะครับนี่ครับผม อ่า ตัวที่สามของทริปครับสุดยอดโอ้โห โดนเต็มๆเลยนะครับนี่ฮะ งับเลยไม่ต้องได้ส่งเลยนะครับผม ถ้าเล่นแบบนี้จะง่ายหน่อย โอเคครับ โอเคครับผมเย้ อ่ะหลุดเลยดิ โอเค ตัวนี้ก็ ปล่อยไปนะครับผมนี่ครับผม ไซส์สวยเลยนะครับนี่ฮะสุดยอด ว้าวไปแล้วครับ ว้ายอะไรฮะ อุ้ยโดน โอ้โห ตัวนี้นะครับมิดคอเลยครับผม สุดยอด โอ้โหช่อนเล็กครับตัวนี้ เล่นเอาโอ้โหนี่ฮะสุดยอดครับผม ไซส์จิ๋วครับผมไซส์จิ๋วก็มาครับผมนี่ครับ อ่า Ultralight ปลาช่อนครับผมสนุกสนุกครับผมสุดยอด อ่าฮะ เรียบร้อยนี่โอเค ไปไปแล้วนะไปแล้วครับปล่อยครับผม สุดยอดนี่ครับ หยอดหยอดหยอดครับผมริมฝั่ง เนี่ยแบบเนี้ย ว้าว